จุดเริ่มต้นของตัว อาร์ สิบแปด Smiths Custom ในไอเดียนะครับ ขออนุญาตเริ่มจากทรงก่อนเลย เราอยากจัดทรงมาเป็น American Bobber ล้อหลังใหญ่ ล้อหน้าเล็ก บางคนหน้าเล็ก บางคนหลังใหญ่ ถ้าเราจะดูจากตัวข้างถังเนี่ย จะสังเกตว่าจะเป็นโครเมียมเงา ซึ่งตัวนี้พี่ดึงมาจากตัว อาร์ เจ็ดสิบห้าทับห้า บอกก่อนเลยว่ารถรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดในท้องตลาดเนี่ยค่อนข้างไม่มีชุดแต่งเลย เพราะฉะนั้นทุกชิ้นงานที่เราคิดและสร้างขึ้นมาเนี่ยคือเราทำมาเฉพาะเจาะจงตัว อาร์ สิบแปด โดยเฉพาะ สิ่งที่เราเปลี่ยนตัวสำคัญก็คือเบาะคันนี้ที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็นลายเพชร เพราะเรามองว่าดูแล้วเนี่ยมันดูมีความดุดัน ดูมีความเท่ในตัวมันเอง ในส่วนต่อไปตัวที่เราเปลี่ยนคือถ้อยเสีย แรงบันดาลใจจริงๆเนี่ยมาจากตัว Heritage ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ซึ่งเป็นตัวหลังสไลด์เก่าๆเนี่ยถ้าไปสังเกตดูได้เนี่ย
มันจะเป็นท่อทรงหางปลา
ในส่วนที่ยากที่สุดของตัว อาร์ สิบแปด Custom เนี่ยถ้าทุกคนมองแล้วว่ามันดูเหมือนมันจะง่ายแต่จริงๆแล้วมันค่อนข้างยากนิดนึงมันคือระบบคลัตช์ย้อนที่เราอยากได้ย้อนกลับไปเหมือนตัว Heritage ตัว อาร์ ห้า สปอตไลท์ตัวเนี้ยถ้าคนที่เล่นรถตัว Heritage ตัวเก่าๆทุกคนจะต้องมีสปอตไลท์ตัวเนี้ยเก็บไว้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่ส่องสว่างอย่างเดียวคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งของมันก็คือกระจกมองข้าง ถ้าเราสังเกตให้ดีเนี่ยตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู ตัว Heritage เนี่ยลายข้างถังเนี่ยเป็นงาน handmade เลยก็คือว่าเอาคนเนี่ยตีเส้นเลยถังทุกใบที่ออกมาจากโรงงานคือใช้คนหมดเลยหลังจากที่มอเตอร์ไซค์ จัดทรงออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วคราวนี้มันจะมีอยู่บางตัว ที่เรามองว่าเราก็อยากเปลี่ยนมันมันคือฝาครอบวาล์วและอกเครื่องเราก็สั่งทาง dealer ขอฝาครอบวาล์วขออกเครื่องมาเพื่อจะมาใส่ใน อาร์ สิบแปด Smiths Custom ตรงนี้ตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งที่เรามีความภาคภูมิใจอยากนำเสนอนะครับตัวด้านข้างเครื่องเนี่ยจะมีตัวบอกตัว ซี ซี อยู่ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย ซี ซี ในเมื่อเราได้มีโอกาสทำ Custom ตัว อาร์ สิบแปด Smiths Custom เนี่ยเราก็เลย ทำโลโก้ขึ้นมาตัวหนึ่งอีกไม่นานครับเดี๋ยวเราจะได้พบกับ อาร์ สิบแปด Smiths Custom ในเร็วๆนี้